อเวนเจอร์ผมอุตส่าห์เชียร์เรื่องนาน สู้ Thanos ไม่ได้เลย วันนี้ผมทนไม่ไหวแล้วครับ ผมจะไปปราบ Thanos ด้วยตัวเองเอาทุยไม่ใช่ ผมจะไปซีโรล่าจาก Thanos โอ้โหผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ครอบครองถุงมือ Infinity Gauntlet ที่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรวะ Infinity Stone นะ นั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่นะวันนี้เราจะไปรับ Thanos ที่ pre-order ไปนะฮะ ซึ่งจ่ายตังอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปรับที่สะพานเหล็ก แล้วจะเป็นยังไงเดินทางยังไง ไปดูกันเลยครับไป ขอเชิญพบกับ G-Custom
สิ่งที่ทุกท่านกำลังจะได้เห็นในคลิปต่อไปนี้นะฮะก็คือภาพบรรยากาศข้างทางข้างถนนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีคนชอบที่จะดูมันนะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่าบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมุมบ้าง <laughs> ก็ผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การถ่ายของผมเนี่ยสั่นไปสั่นมาตามรถบ้าง ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันเลยครับ สำหรับที่ไปแยกเสือป่ามานะครับ วันนี้ก็เหมือนจะไม่ได้อะไรมาเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลยผมเลยจะมา สะพานเหล็กต่อนะฮะอ๋อแต่ว่า เหมือนจะได้อะไรมานะอ๋อเป็นหมวกมิกกี้เมาส์นะครับ ได้หมวกมิกกี้เมาส์มาใช่ไหมนี่เดี๋ยวให้ดูนี่ฮะจะเป็นลายมิกกี้เมาส์วันนี้เฟี้ยวจัดๆเลยครับท่านผู้ชม ราคาก็ไม่แพงนะครับประมาณ190 บาทวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในเนี้ยจะอยู่ร้านไหนแล้วเป็นยังไงบ้างครับไปดูกันเลยครับ let's go ไปพอเราเข้ามาในสะพานเหล็กแล้วนะครับผมก็จะขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยนะฮะเพราะว่าร้านเขาเนี่ยน่าจะอยู่ชั้น3นะครับถ้าจำไม่ผิดเราก็ขึ้นมาชั้น3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งในจุดนี้เนี่ยผมไม่สามารถถ่ายบรรยากาศรอบๆได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า น่าจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าบางร้านเนี่ยเขาไม่ให้หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ ขออภัยด้วยละกันนะครับถ้ามุมกล้องมันไม่ค่อยดีหรือว่าไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้นะฮะตรงนี้นะฮะก็คือผมเจอร้านเขาแล้วนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้เดินคือเดินวนหาหลายรอบก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับว่าเดินยังไงถึงจะเจอร้านพี่เขานะครับ ก็เป็นร้านของพี่เต๋สุทัศน์นั่นเองนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่าผมจะได้หรือไม่เพราะว่า พอผมไปชี้แล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลยไอ้หนูเข้าไปเลยเราจ่ายตังค์เขาแล้วไปไป ไอ้เปียกไปเลย นี่นะครับเป็นตอนที่ผมได้ของมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัว Thanos นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นตัวใหม่แทบจะล่าสุดเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะฮะ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะ แล้วก็มีคนมองผมด้วยนะแบบ เฮ้ยทำอะไรวะ มีคนถ่ายคลิปอะไรทำนองนี้นะครับ ผมก็เลย ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ผมได้ Thanos มาแล้วครับ อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคมาถึงช่วงของทางกลับบ้านแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็ถ่ายเป็นภาพวิวรถขับไปขับมาเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้น่าจะถ่ายดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ ก็ อาจจะมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนิดนึงนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่านะครับ สามารถแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ
ตอนนี้ก็ขากลับแล้วนะฮะก็ เหนื่อยมากนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศในสะพานเหล็กมาให้ดูนะ เดี๋ยวโดนเขาว่าเอานะแล้วก็ตอนที่ผมถ่ายคลิปมีคนมองด้วยนะครับผมก็เขินๆได้อายแล้วอาจจะเก๊กท่าไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะว่ามีอะไรมาบ้างโอเค
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย